อันนี้ก็จะกลับแล้วกี่ทุ่มจะกลับยังไม่รู้นั่น
สวดมนต์เสร็จครับ
ฮะ
สวดมนต์ทำวัดเสร็จครับ
อ๋อ มาเสร็จนะ
หลวงพ่อแล้ว
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
พวก วิญญาณทหารนี่เป็นไงบ้างครับเขามามีอุปสรรคในการมาไหมครับ
โอ้ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว มันก็นั่งหน้าแหลมแถวนี้แหละ
นั่งหน้าแหลมแถวนี้นะฮะ
นั่งหน้าแหลมฟังอยู่นี่แหละ
อยู่แถวไหนครับหลวงพ่อ
นี่แหละเนี่ยนั่งอยู่นี่แหละเนี่ยมันจะเคกหัวเรามันเห็นไหมเนี่ย กูนั่งอยู่นี่มึงไม่ดูเหรอมันบอกอยู่นี่
<laughs> เราก็เลยมองหน้ากัน
มันพูดได้ยินเสียงมันพูดไหมล่ะมันบอกกูนั่งอยู่นี่มึงไม่ดูเหรอมันว่าอย่างนั้น
พูดอย่างนั้นจริงๆนี่ครับ
อ๋อ วางถุงเท้ามาไหนเมื่อกี้นี่นะ
ฤาษีจะมึงวอนซะแล้ว
มีไฟฉายไหมครับ
นะ
อะไร
ส่องถุงเท้าให้หลวงพ่อหน่อย
วางเมื่อกี้หลุดล่วงหลุดมือกี้ใส่ข้างยังไม่เห็นเลยนี่
มีไฟฉายไหม
ไอ้ทหารมาซุกของกูเหรอ ไอ้ฮานี่
มีใครแกล้งเอาไปซ้อนป่ะครับ
มึงจะเทหัวเขาแล้วจะมาซุกของกูอีกแล้วนี่
นี่ครับ
นี่
<laughs>
พูดสนุกสนานไปงั้นแหละเนาะ ถ้าไม่พูดก็ไม่ได้หัวเราะเนาะ
โหดีนี่แหละครับหลวงพ่อ เป็นเสน่ห์ของการออกธุดงค์ครับ
นะนี่แหละคนที่อยากหลวงพ่อเมื่อไรจะธุดงค์ แต่ถ้าอยู่วัดหลวงพ่อไม่พูดไปออกธุดงค์หลวงพ่อพูดนู่นพูดนี่เลยไม่ง่วงนอนนี่ง่วงนอนไหมเนี่ย
ไม่ง่วงนะครับ
นั่นอยากจะฟังอยากจะพูดทั้งคืนนี่นะ หลวงพ่อไม่ต้องสวดมนต์หรอก เทศทั้งคืนนี่แหละว่าพ่อใหญ่บางนะ
<laughs>
ฟังหลวงพ่อพูดมันไม่ง่วง ถ้านั่งแล้วมันง่วงมันเมื่อยวันนั้น
หลวงพ่อพูดจนคนฟังต้องยอมแพ้ครับ
เหรอ
ต้อง ฟังยอมแพ้หลวงพ่อ
นะ มันพูดเก่งเกินไปเนาะ
ไม่ใช่หรอกครับเขาก็ไปทำธุระเลยครับหลวงพ่อ เขาก็ไปทำธุระบ้างอาบน้ำบ้างไปนู่นไปนี่
วันนั้นมันพูดเก่งเกินไป
หลวงพ่อก็
พูดไร้สาระไปเลยว่าเห็นนะ
ไม่หรอกครับหลวงพ่อก็คุย
นี่มันหนาวก็ต้องห่มให้มันร่างกายนี่เห็นไหมเนี่ย
แต่บางที ขาดช่วงหรือเปล่าจนจะไม่มีเวลาไปทำธุระแล้วครับว่าขาดช่วงครับ
แล้วก็เบรก5 นาที
เบรกสั
ก็เลย
ก
ต้องเปลี่ยนกันมาฟังครับ
ครึ่งคืนก็ยังดีนะ
รอโฆษณาก็ไม่โฆษณาสักที จะไปก็กลัวขาดช่วง
ขาดจังหวะอีก
นะ นะก็ดีนะ
หลวงพ่อคืนนี้ถ้าเขาใช้ศัพท์สมัยใหม่เขาเรียก คืนนี้อีเวนต์ใหญ่ไหมครับ อีเวนต์นี่คือแบบ งานใหญ่อย่างนี้ประมาณนี้งานใหญ่
โอ้อีเวนต์เนี่ยทั้งงานใหญ่เนาะเขาเรียกงานใหญ่
ฮะ เป็นอีเวนต์ใหญ่
โอ้ โอ้ big big อย่างนั้น เอาอีเวนต์ big big เลยเนาะ
อ่าฮะเป็นอย่างนั้นเปล่าครับ
ก็คงมันก็ลองลองบิ๊กบิ๊กนั่นแหละ
ลองนะ
ลองลองบิ๊กบิ๊กนั่นแหละ พอมันมากมายไม่ใช่แต่เฉพาะทหาร ไม่ใช่เฉพาะทหารไอ้พวกไอ้ ชาวเขาเผ่าม้ง มันก็ทุกข์ทรมานพวกนี้มันเคยบูชาภูตผีปีศาจ กราบไหว้ผีสางเทวดาพวกมงพวกนี้
ครับ
มันก็หลงไหลอย่างนี้ก็เลยหลวงพ่อบอกอย่าลุกพาขึ้นไปดู แต่เห็นจะเห็นเริ่มเห็นก็ไม่รู้ด้วยนะ แต่เดินขึ้นไปเถอะ แต่ถ้าเห็นแล้วก็จะวิ่งกันเท่านั้นแหละ
แต่ก็มาฟังเทศด้วยใช่ไหมหลวงพ่อ
มามันก็มานั่งฟังนี่แหละแต่พวกไอ้ผีมงมันกลัวนะมันไม่กล้าเข้ามาใกล้ แต่พวกทหารเนี่ยมันมาพร้อม ฮะ
ว่าเขาจะ เอา ฉันดูข้างหลัง
ไอ้พวกมงมันไม่กล้าเข้ามาเพราะไอ้พวกนี้ ไอ้มันเป็นภูตผีปีศาจ ตั้งแต่มันตายมันก็บวงสรวงผีสางปีศาจ เจ้าพ่อเจ้าแม่ของมัน
ครับ
แต่พอมันเห็นเรามามันกลัวมันไม่กล้าเข้ามา แล้วก็บอกให้มันเข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมมาเอาบุญกุศลนี่แหละ แต่พวกไอ้ทหารเนี่ยมันก็ทุกข์ทรมานมันก็อยากไปเกิดภพภูมิใหม่ มันตาย ในหน้าที่มันบอกตายหน้าที่ ทางโลกยกย่องแต่ทางธรรมไม่ยกย่องมันก็บอกอยู่
นั่นสิครับเป็นอย่างนั้นจริง
ทางโลกยกย่องว่าเป็นผู้กล้าหาญทางธรรมไม่ยกย่องมันสร้างกรรมสร้างเวร ก็ถึงถามว่าทำไมมันก็บอกว่าทำตามหน้าที่เพราะผู้บังคับบัญชาสั่งให้ทำ ถ้าไม่ทำเขาก็ยิงเราถ้าเราไม่ยิง เราเขาก็ยิงเรา ก็เลยต้องฆ่ากันเหมือนกัน ถ้าเราไม่ยิงเขาเขาก็ยิงเราจำเป็นก็ต้องยิงกัน
หลวงพ่อผมได้ยินเจ้าหน้าที่ข้างล่างที่ผมคุยด้วยเขาบอกว่า มีแม่ชีมาโปรดอยู่เหมือนกันนะ
<coughs> มาก็เรื่องเขามาแล้วเนาะ แม่ชีเขามาแต่นี่พวกคณะเรามา
ครับ
ไม่มีแม่ชีมีแต่พระ แล้วก็พวกถือขาวกัน แม่ชีนะโกนหัวเนี่ยไม่ใช่ชีนะ พราหมณ์นะ
อ๋อครับ
พราหมณ์ถ้าโกนหัวเนี่ยเป็นชี ถ้านุ่งขาวห่มขาวนั่นไม่โกนหัวก็พวกพราหมณ์ ถือพราหมณ์ ถือสำนักพราหมณ์ เนี่ยเอาอย่างนี้นะฟ้าเหลี่ยมแผลบๆอยู่นี่มันเหลี่ยมแข้งฟ้าแต่ว่า บ่ติดดอกผีวิญญาณผีน่ะ
<laughs> รู้แก้ว หลวงพ่อรู้แก้ว
มันนั่งหน้าแหลมอยู่นี่เห็นมันบ่เจ้าอ่ะ มันก็อยากฟังธรรมกันเนี่ยผีก็ได้ มันอยากฟังธรรมกันมันอยากรู้มันวะนะนี่ก็อาจารย์พูดไปเถอะมันอยู่เนี่ย นะมันก็อยากฟังกันนะ แต่เราก็พูดมันรู้จะพูดเรื่องอะไรดีนะ พูดอะไรก็พูดแต่เรื่องผีเรื่องผีนะเรื่องวิญญาณวิญญาณนี่นะ หลวงพ่อพูดไปแล้วเห็นกับหลวงพ่อไม่รู้จะพูดไปรู้กี่ครั้งกี่รอบก็พูดอยู่นี่นะ ว่าเห็นกับหลวงพ่อเนาะ แต่นี่ก็ยังอยากให้พูดอีกอยู่เนาะ
ใช่ครับหลวงพ่อ
ถ้าพูดแล้วหรือหลวงพ่อจะเอ็นทหารไม่น่าแหลมมันไปยืนตั้งงานให้เขาเห็นมันจะแตกวงไหมนี่
ไม่แตกหรอกครับ
ไม่แตกแล้วครับ
หลวงพ่อจะเป็นกรนะสิ
เรามาทำให้เขา
หลวงพ่อจะเป็นกรไง ฮะถ้าไปยืนให้เราเห็นเนี่ยหลวงพ่อจะเป็นกรจะวิ่งตามหลวงพ่อไหมเนี่ยกลัวจะฮือเลยนะ
อ๋อ แม่ทัพพาวิ่งก็วิ่งเลยครับ
นะ นี่แหละ ก็เราภพภูมิเขาอันนี้ภพภูมิมนุษย์นั่นภพภูมิวิญญาณมันต่างกันตรงนี้แหละ เพราะมันไม่เห็นกันเพราะเราไม่เห็นเขาเขาเห็นเรานี่แหละ ภพภูมิวิญญาณเขาเห็นเรา แต่เราไม่สามารถเห็นภพภูมิวิญญาณเขา เพราะวิญญาณเขาไม่มีตัวมีตนล่องลอยไปมาก็ล่องลอยไม่ ไร้ล่องลอยไปก็ล่องลอยมาก็ล่องลอยอยู่ก็ไร้ล่องลอย เนี่ยเพราะมันมีตัวให้เห็นล่องลอย วิญญาณนะเขาไปแบบไร้ล่องลอยแต่ถ้ามีบุญก็เด็ดไปแบบ มีบุญก็ไปเหมือนเหาะไปได้นั่นแหละนะ
ครับ
จะเหาะไปได้ไกลก็อยู่ที่บุญบารมีเขาอีกแหละ ถ้าเหาะไปได้ไกลก็คนมีบุญมากมีบารมีมากก็เหมือนเรา มีเงินมากขี่รถมามีเงินเติมน้ำมันรถเพียบพร้อมมาได้ถึงไกลนี่นะผู้มีบุญ แต่ผู้ไม่บุญเนี่ยเห็นไหมรถวิ่งมาหมดน้ำมันในครึ่งทางก็เติมกันอยู่นู่น อยู่ที่บุญใครบุญมัน เมื่อรถวิ่งมาเนี่ยน้ำมันมันน้อยก็ต้องหมดก่อนเขา ก็ต้องไปเติมใหม่
อืมครับ
อย่างนี้แหละ
แทงใหญ่แทงเล็กครับพ่อ
ถังใหญ่ก็ไปได้ไกลแต่ถังน้อยก็ไปได้ใกล้ ท่านเรียกว่าบุญ เหมือนกัน ถึงมาเนี่ยไม่เท่ากันเห็นบุญแต่ละคนไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันนะ
ถ้าเปรียบก็คงเป็นแทงน้ำมันนะหลวงพ่อ ว่าแทงใหญ่แทงเล็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละ เห็นไหมรถไอ้นิวถังมาเล็กก็วิ่งมาถึงไหนหมดน้ำมันต้องไปเติมแต่ของพวกเราถังมันใหญ่เราวิ่งยังไม่เติมเลย หาปั๊มจะเติมก็เลยมีเอาไปได้เราดูรถเราไปถึงไปดีถึง300-400 โลเอาไปงั้นไปเราไม่ต้องเติมมันเอง ใช่ว่ารถ ปวดนี่มันถังมาเล็กไหมล่ะ มันต้องหมดก่อนเขาเติมพร้อมกันแต่หมดเขาแต่ในถังมันน้อย
อืม
แต่น้ำมันในมาจุน้ำมันในน้อยนะ อันนี้อย่างที่เราเนี่ยมาเนี่ย
80นะส่วนใหญ่
นี่อย่างพวกเรานั่งอยู่กันเนี่ยคนมีเงินน้อยมีเงินมากเท่ากันไหม เท่ากันไม่เงินนะ คนบางคนก็มีน้อยนิดเดียวบางคนก็มีมากพกเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นเห็นไหมล่ะ นั่นแหละท่านเราก็บุญแล้วนะ นี่วิญญาณก็เหมือนกันคนไม่วิญญาณไม่มีบุญจะไปไหนได้ มันก็นั่งรอเราอยู่นี่นั่งหน้าแล้วรออยู่นี่ เอ้ามึงว่ามึงหน้าแหลมมึงยังโมโหอีกเลย
คงแบบรอให้ มีคนมาโปรดมานานแล้วมั้งครับหลวงพ่อ
ก็นั่นแหละก็รออย่างนี้แหละรอผู้มีเมตตาเหมือนพวกเรานี่มีเมตตาก็ได้ ถึงจะพากันมาเนี่ยมีเมตตาสงสารเขา อยากจะช่วยเขาให้พ้นทุกข์ไปนี่เขาเรียกผู้มีเมตตา ช่วยเหลือเพื่อน สัตว์โลกช่วยเหลือสัตว์โลก ทั้งที่มีสังขารและไม่มีสังขาร ทั้งที่มีวิญญาณถือครองและไม่มีวิญญาณถือครอง เราก็ช่วยเขาไปอย่างนี้แหละ ตามบุญวาสนาบารมีของเราพอช่วยได้ ก็ช่วยเข้าไป บุญของคนแต่ละคนได้ช่วยไหนแค่ไหนก็รับไปแค่นั้น นี่นะเขาก็พอใจตรงนี้แหละนะ